กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะคะช่วงนี้อยู่กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร NK นะคะดูแลสุขภาพของคุณให้กลับมาฟื้นฟูและก็แข็งแรงนะคะต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บนะฮะตัว NK นะคะมีสารสกัดจากธรรมชาติแท้ 100% นะคะนั่นก็คือพลูคาวและก็เกอร์ซิตินนะคะที่จะดูแลสุขภาพของคุณให้กลับมาฟื้นฟูใครป่วยบ่อยไม่สบายเป็นเบาหวานความดันโรคปอดรูมาตอยด์ลองทานดูอาการจะดีขึ้นตามลำดับนะฮะ1กล่องมี60แคปซูลทานเช้ากับเย็นครั้งละ1เม็ดโปร2กล่องลดพิเศษเหลือเพียง 4,500 บาทสั่งซื้อได้เลยอย่ารอช้า 090-089-9996 นั่นเองนะคุณผู้ชมนะคะดีกรีความร้อนแรงนะคะของการประกวดเวทีผู้ชายในเมืองไทยนะคะตอนนี้ก็ต้องสปอตไลท์ส่องไปที่การประกวด MisterInternationalThailand นะคุณผู้ชมนะคะเพราะว่าเราก็ต้องยอมรับนะคะว่าปีนี้เนี่ยผู้เข้าประกวดส่วนใหญ่หน้าตาดีแล้วก็หุ่นดีมากนะคะแล้วก็ต้องยอมรับอีกอย่างหนึ่งว่า body สวยนะคะแล้วหน้าหล่อกันหมดเลยนะคุณผู้ชมนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเวทีนะคะที่ก็เรียกว่ารวมคนหล่อรวมพลคนหล่อนะคะคุณผู้ชมขานะคะหลายคนก็เคยมีประสบการณ์ในการถ่ายชุดว่ายน้ำหลายคนก็มีประสบการณ์ในการเดินแบบหลายคนก็มีประสบการณ์ในการถ่ายเซ็กซี่นะคะแต่เราก็ไม่ว่ากันค่ะเพราะว่ามันเป็นงานนะคะและที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยนะคะบรรยากาศนะคะก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่า มีเก้งมีกวางหลุดเข้าไปถามว่ามีไหมก็อาจจะมีปนบ้างแต่คงจะน้อยนะคะเพราะว่าเก้งกวางเนี่ยพอไปเจอชายแท้แล้วมันก็จะเหนื่อยนิดนึงนะคะเพราะว่าชายแท้เนี่ยมันจะมีความเรียกว่าความออร่า charisma แล้วก็ความเป็นผู้ชายเนี่ยมันจะกลบบารมีเก้งกวางกันไปหมดเลยนะคุณผู้ชมนะคะแต่ละคนนี่ก็มาอวดหุ่นแซ่บกันนะคุณผู้ชมนะคะในการถ่ายแบบแฟชั่นนะคะเกี่ยวกับเรื่องของโปโลน้ำนะคะที่ก่อนจะลงน้ำนะคะก็คงจะไป สถานที่หนึ่งเนี่ยนะคะน่าจะเป็นแถวแถว สนามกีฬาสักสนามหนึ่งนะคุณผู้ชมนะคะแล้วก็มีการเอาน้องๆเนี่ยนะคะมาถ่ายแล้วก็มีการแนะนำตัวนะคะฟังจากเสียงฟังคนนี้หล่อมากเลยค่ะดูช่วงขานะคะเราก็ไม่ต้องไปจินตนาการช่วงตรงอื่นนะคะแค่ช่วงขานี่กระเทยก็หิวกันแล้วนะคะสั่นกันไปหมดแล้วค่ะคนต่อไปเลยนะคะเราจะมาวิเคราะห์โอ้นี่ก็หล่อทั้ง3คนโดยเฉพาะคนที่อยู่ใกล้กล้องมากที่สุดเนี่ยนะคะคนนี้นะคะชุดว่ายน้ำสวยมากหุ่นดีมาก perfect นะคะแล้วก็อลังการนะคะส่วน2คนหลังนี่ก็ต้องยอมรับนะคะว่าแน่นนะคะคนต่อไปค่ะนะคะภาพต่อไปนะคะก็จะเป็นภาพงงๆอยู่หน้าริมสระนะคะแต่ดูจากแขนดูจากต้นแขนต้นขาแล้วเนี่ยนะคะก็ต้องยอมรับว่าเป็นหนุ่มที่ออกกำลังกายมาอย่างโชกโชนนะคะ โอ้ยคนนี้หล่อมากค่ะคุณผู้ชมค่ะนะคะเห็นนิดๆนะคะก็โดยเห็นก็จะจินตนาการว่าข้างในเนี่ยสีอะไรนะคะซึ่งน้องคนนี้เราก็ต้องยอมรับว่าภาพเคลื่อนไหวก็หล่อตัวจริงก็หล่อนะคะภาพนิ่งก็หล่อนะคะเห็นแล้วคันกันนะคะถ้าผู้ชาย 4 5 6 คนนี้นะคะมาเจอเราในซอยเปลี่ยวๆเราจะทำยังไงกับชีวิตนะคะมากันต่อเลยค่ะนะคะอันนี้คนนี้นะคะโอ้นะคะหล่อหมดเลยนะคะทั้ง3คนนะคุณผู้ชมขานะคะโอ้ตายแล้วนะหล่อมากๆคนนี้หล่อมากค่ะเคยเห็น underwear เขาแล้วนะคะ แซ่บสถานสวงนะคะ body สวย six pack แน่นนะคะ คนนี้ไม่ต้องสืบนะคะ เพราะว่าเป็นนายแบบนะคะ แล้วก็ที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นนี่นะคะ อลังการงานสร้างค่ะคนนี้นะคะคนนี้ก็คือบรรยากาศนะคะสำหรับน้องๆ ผู้เข้าประกวด MisterInternationalThailand 2024 ยอมรับครับว่าเวทีนี้รวมคนหล่อรวมคนแซ่บรวมคนที่ทำให้กระเทยน้ำเดินนะคะ มากันต่อนะคุณผู้ชมค่ะสำหรับโพลนางงามจักรวาลนะคุณผู้ชมนะคะ ก็มากันหลากหลายโพลกันเลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้ก็มีขึ้นมีลงนะคะ หลายคนก็ขึ้นหลายคนก็ลง หลายคนก็ยังอยู่ที่เดิมนะคะ มากันที่โพลลำดับต้นๆกันก่อนเลยแล้วกันนะคุณผู้ชมนะคะสำหรับโกเตมาลาก็ยังไม่หลุดโพลนะโกเตมาลายังคงอยู่เกาะสถานการณ์เหนียวแน่นนะคะสำหรับ top 20 นะคะ แล้วก็มาที่นางงามจากเกาะอังกฤษนะคะ หรือเกรทบริเตนนะคะ มาใหม่ล่าสุดเลยนะคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็นางงามจากประเทศจีนนะคะ China นะคะอ่ะนะคะก็มานะคะจาไมกานะคะ เริ่มมาแล้วนะคะจาไมกาเริ่มมาแล้วนะคะ โบลิเวียนะคะโบลิเวียสวยนะคะ แล้วก็ฝรั่งเศสนะคะฝรั่งเศสเราก็ต้องยอมรับในภาคพื้นยุโรปเนี่ยมีแค่ฝรั่งเศสกับรัสเซียนะคะที่จัดงานใหญ่โตมโหฬารนะคะ รัสเซียนี่ได้รถเบนซ์นะรัน ได้เบนซ์เลยนะ นางงามฝรั่งเศสนี่ก็จะเป็นงานใหญ่งานหนึ่งเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะคะ มากันที่เอลควาดอร์นะคะอ่ะเป็นนางงามสายลาตินอเมริกานะคะ ก็ยังคงสวยนะคะ โคลัมเบียนะคะ ถึงแม้ว่าอายุเธอเนี่ยจะเยอะนะคะ แต่ความสวยของเธอก็ไม่ลดน้อยถอยลงไปนะคะ แล้วก็มาที่ประเทศนี้นะคะนิวซีแลนด์นะคุณผู้ชมนะคะ หายหน้าหายตาไปนานจากการประกวดนะคะมิสยูนิเวิร์สนะคะ เธอกลับมาทวงบัลลังก์ของเธอแล้ว ตามมาติดๆกับนางงามจากประเทศแคนาดานะคุณผู้ชมขานะคะ บ้านเดียวกับนาตาลีเกโบวานะคะ แล้วคนนี้ล่วงนะคะจาก 5 หล่นไปถึง 10 แล้วนะคะ หลายคนก็ปรามาสเธอว่าเธออาจจะได้เรียมอวอร์ดแต่จะจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่ก็คอยติดตามด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่ามีคนเบียดเธอเยอะแล้วค่ะสำหรับนางงามจากพันเกาะนะคะ แล้วมากันต่อที่เซาท์แอฟริกาเพิ่งสวมมงกุฎไปเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะคุณผู้ชมนะคะขึ้นโพลเป็นอันดับ 9 แล้วนะคะ อันดับ 8 นะคะกอร์เซานะคุณผู้ชมนะคะ สายสะพายจะอ่อนไปนิดนึง แต่ก็เคยทำผลงานได้ถึงรองนางงามจักรวาลนะคะปีอาริเซียมาเชโดนะคะ เวเนซุเอลานะคะ คนนี้สายโหดนะคุณผู้ชมนะคะ รั้งอันดับ 7 นะคะปัวโตริโกนะคะ Shining Star นะคุณผู้ชมขานะคะ เป็นนางงามที่ต้องยอมรับนะคะว่าสวยนะคะ แล้วก็ประวัติของเธอก็น่าดูน่าชมไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ มากันที่ top บนนะคะ จะมีใครบ้างลำดับ 5 นะคะ ชิลียังเกาะกลุ่มแน่นกันอยู่เลยนะคะ มาใหม่ล่าสุดขึ้นมานะคะ จากอันดับท้ายๆขึ้นมาเป็นอันดับบนนั่นก็คือซิมบับเวนะคะคุณผู้ชมขานะคะ ดิฉันบอกเลยว่าซิมบับเวกับฟิลิปปินส์มีความคล้ายกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องเลือกคนใดคนหนึ่งเขาคงไม่เอาดำเข้ามา2คนอย่างแน่นอน และที่ฟิลิปปินส์ต้องกลัวอีกคนหนึ่งก็ที่คล้ายๆกับฟิลิปปินส์คือฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็จาไมกานะคะ แต่ดูแล้วเนี่ยฟิลิปปินส์งานนี้อาจจะเหนื่อยนิดหนึ่งนะคะ อันดับ3นะคะจากประเทศไทยนะคะ สุชาตานะคะ ช่วงสีนะคะ สาวใต้ของเรานะคะยิ่งเก็บตัวยิ่งสวยขึ้นตอนนี้ก็กำลังเก็บตัวแล้วก็ออกกำลังกายเพิ่ม muscle บริเวณกล้ามแขนนะคะแล้วก็เพิ่ม muscle บริเวณหน้าท้องด้วยเช่นเดียวกันนะคุณผู้ชมนะคะให้เวลาน้องโอปอนิดนึงโอปอจะมาทวงทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของโอปอคืนนะคะอันดับ2นะคะโดมินิกันรีพับลิกนะคะก็สวยเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมขาสายสะพายแข็งนะคะอันดับ1นะคะเปรูนะคะคุณผู้ชมขานะคะเป็นนางงามสายแข็งหมดเลยนะคะตัดแค่ ชิลีกับซิมบับเวออกไปนะคะเหลือ1 2 3นี่เป็นสายแข็งหมดเลยนะคะโดมินิกันไทยแลนด์เปรูเป็นถือว่าเป็นนางงามสายแข็งชิลีก็เข้าบ้างออกบ้างแล้วแต่อารมณ์นะคะส่วนซิมบับเวก็นานๆส่งทีหนึ่งแล้วแต่อารมณ์เหมือนกันอารมณ์ดีก็ส่งอารมณ์ไม่ดีก็ไม่ส่งนะคะแต่เวทีอื่นเขาส่งนะคะยูนิเวิร์สเนี่ยปีนี้130ประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยเธอบอกว่าเธอส่งดีกว่าค่ะนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคุณผู้ชมนะคะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร NK ดูแลสุขภาพของคุณให้กลับมาฟื้นฟูแข็งแรงมีภูคาวเคอร์ซิติน1กล่องมี60แคปซูลทานเช้ากับเย็นครั้งละ1เม็ดราคากล่องละ 2,500 บาทโปร2กล่องเหลือเพียง 4,500 บาทสั่งซื้อได้เลยนะคะเบอร์เดิมเลย 090-089-9996 พักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะช่วงหน้า นะคะช่วงหน้านะคะนี่เลยนะคุณผู้ชมนะคะ อะไรอะนะอะไรมีดันมีข่าวอะไรของมึงเนี่ย ชาวเน็ตนะคะถกกันสนั่นทำไมใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนะคะชอบรับบทเป็นโสเภณีกับเมียน้อย เป็นกูกูก็รับบทนี้ค่ะไม่ต้องเป็นใบเฟิร์นนะคะเต๋าก็จะรับแต่บทนี้ด้วยนะคะอ่ะพักกันสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ